อย่าทำแบบนี้
พอแล้ว
โอ้โหทนไม่ไหวครับนี่โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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  อุ้ย โดนแล้วไอ้นุโดนแล้วไอ้นุโดนแล้ว
ขอบคุณมากเพี้ยนขอบคุณมาก
ไอ้นุโดนแล้ว โดนแล้ว
สักทีเถอะมึงกูหมั่นไส้มานานแล้ว
ท่านครับท่านครับท่านครับอันนี้ดีกว่าครับฟาดง่ายดี
อะไร
โอ้ยเก่งจังเลย ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยว
เล่นลิเก เล่นลิเกเล่นลิเกเล่นลิเก
เออ ล่อแม่ง
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันถีบหลังหนูด้วยถีบหลังหนูด้วย
ฮะ ถีบเติ้ลเนี่ย
ถีบด้วย
หัวที่หัวตำเนี่ย
เล่น เล่นลิเก
เขาเจ็บไหม มึงโดนบ้างมึงเจ็บไหมเจ็บบ้างมึงเจ็บไหม
เออเออดังปึ๊กไม่มีเสียงไม่มี
เจ็บไหม
แสบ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 
เสียง
อ้าวตีต้องตีให้เจ็บและลิเกให้มันสมบทบาทแม้
นี่
เออ
วันนี้รู้มากไม่ใส่หัวมอนมา
ใช่ ไม่เหลือมอนรู้มากไงแล้วมันสวยไหมมันสวยไหม
เซ็ตผมอย่างดีเซ็ตผมอย่างดีเอามึงมึงหล่อมึงหล่อวะติดหล่อลิเกติดหล่อลิเกติดลิเกติดหล่อ
เออเออ เออ เออ เออเออ
เอ
เล่น
อนี่มันให้มันได้อย่างนี้
เล่น
เวลาทำเนี่ยมันมาไกลนะเนี่ย
โอ้ย
เห็นไหมเนี่ย
โอ้
มึงร้องทำไม
ย กูเจ็บ จัดการเลยเพี้ยน
เดี๋ยวกูฟาดมึงด้วย เขาปกป้องกู
เอา
เพื่อนเอาไว้ก่อน
อีทรยศ
นี่
เนี่ยสงสารมันเถอะมันมาไกล
ถีบทำ มาไกล
มันมาไกลเนี่ย
อืม
เวลานั้นมันเหลือกลับไปไม่ถึงบ้านเนี่ยเหลือกลับไปไม่ครบถึงบ้านน่ะนะเดี๋ยวเป็นพิกงพิการที่นี่ไม่ได้นะแล้วจะเอาใครเล่น
เออ อืมเออ
เวลาเล่นกับเติ้ลเนี่ยเล่นให้มัน
ครับ
เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจครับ
พูดเข้าใจไหมเนี่ยดึงหน้าทำไมอ่ะ
ไม่ดึงเลยตึงเป๊ะเลยปกติ
ตบมันหัวที่หัวตามเลยน้องมันก็เออเสียใจเวลานั้นมันก็มาปรับทุกข์เนี่ย
เออ เออ
ฮะ
เกินไปมึงเกินไป
เก่งนักเหรอ
ไม่เก่งไม่เก่ง
เก่งกับใครมั่งไหนบอกสิ
เกินไป
ไม่มีเลย
กูกู
ฉันฉันด้วยฉันด้วย
ไม่มี ไม่มี
ฮะ
ทั้งโรงเลย
ฉันด้วย
ยอมทุกคน
โอ้โห
ฉันฉันด้วย
แม่มันยังไม่กลัวเลย
ไม่มี
วันวันวันนั้นวันนั้นก็ด่าพี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าแก่เกินไปด่าพี่ฟ้า
ทั้ง โอ้โห <laughs> เก่งมากใช่ไหม
ไม่มี
ฮะ อยากตีคนนู้นคนนี้มึงเก่งนักเหรอมึงเก่งนักเหรอ
เอาเอาเอา
เก่งนักเหรอ
แม่งเอ้
เริ่มมือด้วยเอา
เดี๋ยวกูตบให้เสียทรง
ยแม่ง
เอา
เลยมานี่
เอ้ย
มานี่
หืม หืมมีแต่คน
นี่รู้มาก
อืม
รู้มากเซ็ตผมเซ็ตผมรู้เอาจับไม่ได้ด้วย
อืม อย่าทำแบบนี้อย่า
จับ จับไม่ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
มึงห่วงรออะไรลิเกอ่ะ
อย่า อย่าอย่าทำแบบนี้เลยขอร้องละ
มึง
อย่าทำแบบนี้เลยนะ
มึงอ่ะ
กลัวแล้ว ขอร้องโอ้
มึงอย่ายอมมึงอย่ายอม
ฝัน เอา
ถ้าอย่างนี้ตีไม่ได้แล้ว
ตีไม่ได้ละ
นั่นไง
โอ้อีสันดานเห็นน้ำตาผู้ชายไม่ได้ ใจอ่อนอีกแล้ว อีกแล้ว
เขา เขาไม่เป็นไรนะ
เอา
เขาน่าสงสารนะ
น่าสงสาร
เขาไม่อยาก
กูโดนกระทืบมึงไม่สนสงสารกูบ้างเลย
อย่าทำแบบนี้เลยนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวแป๊บ ทำไม กูโดนตี มึงดีใจมึงเป็นอะไรหืม
เออ
หืม
นี่มึงเห็นไหมมันทำกู
ใจเย็นครับเขาเจ็บครับเอานี่ดีกว่า
ทำไม
ตอนนั้นเขาเจ็บครับ
ฮะมึงสะใจมึงดีใจมากเหรอฮะที่กูโดนเนี่ยฮะ
นะโมตัสสะ
ฮะ
มึงคิดเป็นแม่ชีเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ดีใจมาก
อย่าทำแม่เลยลูก
ไอ้กูโดนกระทืบ หืม หืม
หยอกเล่น กูหยอกเล่น
หยอกใคร
หยอกทั้งคู่นั่นแหละ
อย่าทำแบบนี้อีกนะ